สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวยูทูบทุกคนค่ะ มื้อนี้แม่สอนกินข้าวจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกัน พี่น้อง ได้หยังกิน ได้กินงายเนาะจ้า แม่สอน กินข้าวต้มหน่อไม้ ตำเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง มา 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 มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ต้มหน่อไม้ไล่จ้า เนี่ย มากินกับ มีหลายอย่างอยู่ค่ะ มีสองสามอย่างนี่ล่ะ ลวกยอดข่านำค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน ผู้ใดผ่านมากับเบิ่งคลิปให้แม่สอนแหน่เด้อ พอเปิดการมองเห็นจ้าพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แม่สอนแหน่ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่สอนแหน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่องบ่ทันใหญ่จ้า เพิ่งเปิด จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้แม่สอนแหน่ มาเบิ่งคลิป กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่สอนแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มา มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง ปลาทูหอมกับมีพี่น้องจ๋า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวผู้เดียว แซ่บคือเก่าจ้ะ <laughs> อยากได้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งคลิปให้จนจบ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า